ทำไมแฟนของนายกเนเธอร์แลนด์ถึงสักคำว่าอูบุนตู ล็อบเยเทน นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของเนเธอร์แลนด์เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกที่อายุน้อยที่สุดด้วยวัยเพียง สามสิบแปด ปี และเป็นนายกเกย์คนแรกที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ โดยเยเทนเพิ่งประกาศหมั้นกับแฟนหนุ่มนิโคลัสเคแนนนักฮอกกี้ทีมชาติอาร์เจนตินาทั้งสองคนเป็นไบเซ็กชวลนั่นเอง โดยนิโคลัสนะครับสักคำว่าอูบุนตูไว้ที่แขน ซึ่งเป็นฟอนต์ภาษาไทย ถึงแม้คนไทยอย่างเราจะอ่านออกแต่ก็ไม่รู้ความหมายอยู่ดี อูบุนตูนะครับเป็นปรัชญาของชาวแอฟริกาใต้ แปลว่ามนุษย์เป็นมนุษย์ได้ เพราะมนุษย์เป็นปรัชญาที่สื่อความหมายถึงความเห็นอกเห็นใจคนอื่น มนุษย์ทุกคนเชื่อมโยงกัน ไม่แบ่งแยกชายหญิง อย่างความรักแบบชายรักชาย เขาไม่ได้มองว่าเป็นการผิดศีลธรรม แต่มองว่าคือมนุษย์ที่มีความรักให้กับมนุษย์อีกคน และสาเหตุที่ต้องสักเป็นภาษาไทย ก็ไม่มีใครรู้เหตุผลอย่างแน่ชัด แต่ผมคิดว่าน่าจะมาจากการที่ประเทศไทย มีค่านิยมที่ยอมรับทุกเพศ ไม่ว่าจะเป็นกระเทยทอมเกย์ก็สามารถอยู่ในประเทศไทยได้อย่างอิสระ และทุกคนล่ะครับคิดว่าทำไมต้องสักคำนี้เป็นภาษาไทย